สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปการทำนายเรื่องราวความรักให้กับชาวราศีมิถุนประจำเดือนมกราคม 2564 นะคะ ก็สวัสดีปีใหม่นะคะ ท่านสมาชิกทุกท่าน ทั้งเก่าและใหม่ ท่านสมาชิกคนไทยที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็สบายดีสปป.ลาวทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงเรื่องราวความรักให้กับชาวราศีมิถุน ชาวราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 21 มิถุนายน หรือท่านที่เกิดในเดือนมิถุนายนนะคะ พลังงานเรื่องราวความรักของท่านตรงกับคลิปของแม่หมอนะคะ ก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิปได้นะคะ ดวงเป็นแบบ Vice Versa แล้วก็เป็นการทำนายดวงแบบ General Reading นะคะ ไม่ใช่ดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างกับท่านหรือว่าไม่ตรงเลย อาจจะเป็นเรื่องราวของคนอื่นก็ได้นะคะ เข้ามาฟังเพื่อเป็นไกด์นำทางเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ มาดูเหตุการณ์เรื่องราวความรักของชาวราศีมิถุนกันดีกว่านะคะ อาจจะเป็นอดีตหรือว่าปัจจุบันก็ได้นะคะ The Temperance 9 คทา 8 คทา The Star ชาวราศีมิถุนหลายคนหลายท่านนะคะ มันเหมือนกับว่ามีการกลับมากลับไปของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ตัวชาวราศีมิถุนพยายามที่เหมือนกับมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่า balance จิตใจนะคะ ให้เหมือนกับว่าเข้ากับสถานการณ์หรือว่าเหตุการณ์นะคะ การไปกลับของคนคนนี้นะคะ มันมีการเหมือนกับว่าบางทีก็หยุดติดต่อสื่อสารหรือว่าพูดคุยกันนะคะ เฉยๆ บางทีก็เหมือนกลับมาพูดให้ดีอกดีใจนะคะ ก็ยังมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่เป็นระยะระยะนะคะ กับคนคบคนคุยของชาวราศีมิถุนนะคะ มาดูความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงของเดือนมกราคม ความรู้สึกของเขาที่มีต่อชาวราศีมิถุน เป็นอย่างไร คนคบคนคุยกันคนมีคู่ King of Cups 6 เหรียญ Page of Wands The Fool 4 ดาบ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อชาวราศีมิถุน คนที่คบคนที่คุยกันนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายหรือว่าเป็นแม่ม่ายคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว คนที่อาจมีครอบครัวเก่า หรือว่ามีภรรยาเก่ามีสามีเก่าอยู่แล้วก็ได้นะคะ มันเหมือนกับว่าตัวเขาเองก็เหมือนกับดูแลใส่ใจชาวราศีมิถุนในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นห่วงเป็นใยนะคะ ยังมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันเป็นระยะระยะนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยคือเหมือนกับอาจจะมี ปัญหาในเรื่องของระยะทางที่มันติดต่อสื่อสารกันยากลำบากเขาไม่อยากจะให้ชาวราศีมิถุนเครียดวิตกกังวลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะตัวเขาเองก็เหมือนกับเป็นคนที่แบบ รักอิสระรักเสรีนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าไม่อยากจะเครียดในเรื่องความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเพราะว่าเขาอาจจะ เคยแต่งงานมาแล้วมีครอบครัวมาแล้วนะคะแล้วก็เหมือนกับว่ามาเจอชาวราศีมิถุนนะคะเขาก็ อยากจะดูแลเอาใจใส่ชาวราศีมิถุนให้มากเป็นพิเศษนะคะกับ ครอบครัวเก่าของเขาเขาอาจจะเหมือนกับว่าเป็นห่วงเป็นใยอยู่แต่ก็อาจจะช่วยเหลือในเรื่องของการเงินบ้างเล็กน้อยแต่สำหรับ การที่แบบเขาดูแลใส่ใจชาวราศีมิถุนมากกว่านะคะก็ถือได้ว่าเขามีความยุติธรรมให้กับชาวราศีมิถุนอยู่นะคะแต่ก็ไม่อยากจะให้ชาวราศีมิถุนเครียดวิตกกังวลนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆเฉยๆด้วยความที่แบบอายุมากของเขาก็ได้นะคะเหมือนกับว่าอยากจะให้ชาวราศีมิถุนไว้เนื้อเชื่อใจเขาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะถึงแม้เขาจะเป็นคนที่รักอิสระรักเสรีนะคะเหมือนกับว่า เนี่ย ถึงแม้ตัวเขาเองอาจจะแสดงเหมือนกับ พฤติกรรมหรือว่าความที่แบบว่า เอาแต่ใจตนเองบ้างในความรักความสัมพันธ์นี้แต่แน่นอนว่าเขาเป็นผู้ใหญ่พอที่จะบริหารจัดการในเรื่องของการดูแลครอบครัวหรือว่าดูแลคนที่เขารักนะคะเพราะว่าเขาเป็น The Magician นะคะแล้วก็ King of Pentacle นะคะเขามีความรักความห่วงใยความใส่ใจให้กับชาวราศีมิถุนแน่นอนนะคะอยากจะให้ชาวราศีมิถุนนะคะ The World ไว้เนื้อเชื่อใจเขานะคะอย่าเหมือนกับว่าระแวงในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ The Strength อยากจะให้ชาวราศีมิถุนนะคะเชื่ออกเชื่อใจนะคะทำจิตใจให้เหมือนกับว่าเข้มแข็งด้วยนะคะอย่าเหมือนกับว่าหูเบาเชื่อคนอื่นง่ายว่าตัวเขาเองถึงแม้จะเคยแต่งงานมีครอบครัวมาแล้วแต่ก็เขารักและก็ดูแลใจใส่ชาวราศีมิถุนมากนะคะณปัจจุบันนี้นะคะ มาดูซิว่าความรู้สึกของชาวราศีมิถุน ที่มีต่อคนคบคนคุยคนรักเป็นอย่างไร น่าจะเป็นการที่แบบว่าคบคุยนะคะ กับคนระยะทางที่มันห่างไกลกันนะคะคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนได้นะคะความรู้สึกที่เหมือนกับหวาดหวั่นวิตกกังวลว่าเขาจะกลับไปหาคู่ครองคนรักเก่าหรือว่าครอบครัวเก่าของเขานะคะแน่นอนว่าชาวราศีมิถุนจะต้องกลัวแน่นอนนะคะเพราะว่าตัวชาวราศีมิถุนอยากจะให้เขาเหมือนกับ มาแต่งงานหรือว่าจัดพิธีมั่นหมายสู่ขอชาวราศีมิถุนให้มันชัดเจนมากกว่านี้นะคะไม่อยากจะคบไม่อยากจะคุยแบบนี้อีกต่อไปแล้วเพราะว่ามันเหมือนกับว่า ยิ่งคุยนานไปมันยิ่งมีความผูกพันความที่อยากจะเป็นครอบครัวด้วยกันความที่อยากจะมีความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งนะคะเพราะว่ากลัวเขาจะกลับไปหา ภรรยาเก่าสามีเก่าของเขานั่นเองนะคะ อยากจะ คุยทุกวันนะคะอยากจะติดต่อสื่อสารด้วยกันทุกวันนะคะรู้สึกว่าหวงแหนนะคะแล้วก็อยากจะครอบครองเขานะคะอยากจะเดินทางอยากจะให้เขาเดินทางมาหาแล้วก็อยากจะเจอกันอยากจะเจอหน้ากันอยากจะอยู่ด้วยกันนะคะ The Star เพราะเขาคือผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายที่แบบว่าชาวราศีมิถุนหมายมั่นปั้นหมายปั้นมือแล้วว่าจะต้องเป็นคู่ครองคนรักเป็นภรรยาเป็นสามีด้วยกันนะคะในอนาคต ชาวราศีมิถุนอาจจะคบจะคุยอยู่กับ คนต่างชาตินะคะได้คนต่างจังหวัดได้นะคะ มาดูซิว่าเขาจะ take action อะไรกับชาวราศีมิถุนนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับชาวราศีมิถุน เขารู้สึกอย่างไรกับชาวราศีมิถุนเขาจะเดินทางกลับมาเร็ววันนี้นะคะ เหมือนกับว่าเขาจะมาชัดเจนนะคะในสิ่งที่ชาวราศีมิถุน มีความไม่เชื่ออกไม่เชื่อใจเขานะคะเขาจะเหมือนกับว่า มาแสดงความชัดเจนนะคะเขาจะเหมือนกับ เรื่องราวความรักในอดีตของเขานะคะถึงแม้ว่ามันจะยังไม่จบเขาอาจจะยังไม่หย่าไม่ขาดกับคนรักเก่าภรรยาเก่าสามีเก่าของเขาก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าสิ่งที่เขาทำได้ก็คือเขาจะเดินทางมาหาชาวราศีมิถุนเพื่อความที่แบบว่าให้ชาวราศีมิถุนชัดเจนเพื่อความยุติธรรมให้กับชาวราศีมิถุนนะคะ The Justice ขึ้นมานะคะอยากจะให้ชาวราศีมิถุนเชื่อใจเขานะคะว่าเขาอะ รักแล้วก็มีความจริงใจให้กับชาวราศีมิถุนนะคะ เขาอาจจะไม่ได้ติดต่อสื่อสารกับภรรยาเก่าสามีเก่าของเขาแล้วก็ได้นะคะแต่ว่าเขาอาจจะมีความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินบ้างบางครั้งนะคะ ไม่ได้บ่อยมากนักนะคะมาดูคนคบคนคุยของชาวราศีมิถุนเป็นชาวธาตุใดราศีใด เป็นชาวธาตุใดราศีใด The Judgment เป็นชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกได้ The Lover ออกมาทั้งสองถ้วยแล้วก็ The Lover เลยนะคะ เป็นการเหมือนกับว่าเขาไปจบจากความรักความสัมพันธ์ของเขาเด็ดขาดแล้วนะคะ แล้วก็เขาจะเดินทางกลับมา เพื่อมาบอกรักนะคะ เหมือนกับว่ามาสู่ขอหรือว่ามาเหมือนกับ จัดพิธีมั่นก่อนนะคะ ก่อนพิธีแต่งงานก็ได้นะคะ อะไรที่มันเหมือนกับว่าทำให้ชาวราศีมิถุนไม่สบายใจเขาพยายามที่จะเหมือนกับทำให้มันชัดเจนมากขึ้นกว่านี้นะคะ The Sun ขึ้นมาปิดท้าย ก็หมายถึงว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่เขามีต่อชาวราศีมิถุน เขาจะแสดงความชัดเจนมากขึ้นนะคะ เหมือนกับว่าจะมาพบมาคุยกับญาติผู้ใหญ่ของชาวราศีมิถุนนะคะ แล้วก็มาสู่ขอ เบื้องหน้าก่อนนะคะ คือมามั่นมาหมายไว้ก่อน มาคุยกับญาติผู้ใหญ่ไว้ก่อนว่า จะขอ เป็นเหมือนกับว่าคบหรือว่าคุยกันก่อน ศึกษาดูใจกันก่อน เป็นคนรักกันก่อนนะคะ หรือว่าอยู่กินกันเลยนะคะ แต่ว่าอาจจะยังไม่มีพิธีแต่งงานกันนะคะ แสดงว่าเขา อยากจะขอไพ่ confirm ในเรื่องของ action ของคนที่ชาวราศีมิถุนคบคุยนะคะ ขอไพ่ confirm ความรักให้กับชาวราศีมิถุน 5 ใบ The Hierophant นะคะ จะมีการจัดพิธีแต่งงานนะคะ ที่ถูกต้องตามประเพณีหรือว่าอาจจะไม่ได้จัดพิธีแต่งงานแต่ว่าเหมือนกับว่า ไปจดทะเบียนสมรส เลยก็ได้นะคะ เนี่ย แล้วก็เขาจะเหมือนกับว่า ชวนชาวราศีมิถุนไปฮันนีมูนนะคะ ไปเที่ยว ต่างจังหวัดก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นการสานสัมพันธ์กัน The Chariot ชาวราศีมิถุนอาจจะคบจะคุยอยู่กับชาวต่างถิ่น ต่างแดนต่างประเทศต่างชาติได้นะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าพัฒนาไปในรูปแบบของการเป็นคนรัก เป็นภรรยาเป็นสามีด้วยกันนะคะ เขาชัดเจนนะคะ เขาจะมาชัดเจนในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ confirm ได้เลยนะคะแม่หมอ confirm ได้เลยนะคะ ในเรื่องของความรักของชาวราศีมิถุนนะคะ ได้พบเจอ คนที่จริงจังนะคะ คนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเป็นชาวต่างชาตินะคะ เขาจะมาเหมือนกับว่ามาสู่ขอจัดพิธีแต่งงานนะคะ ให้ถูก ตามประเพณีนะคะ มีการจดทะเบียนสมรสด้วยนะคะ แล้วก็มีการไปฮันนีมูนไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวความรักดีๆให้กับชาวราศีมิถุนนะคะ อย่าลืมกดเป็นกำลังใจ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้แม่หมอด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ